เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรหรอกเชือกนี้เขาชินจะอยู่กับเรามานาน
เช็คชินคนใช่ไหม
ชินแล้วครับคือเขาอยู่กับเรามานานเลยเชือกนี้
สี่สิบกว่าปีแล้ว
อยู่นาน
พี่เอลองไหม
ไปเลยครับจับถ่ายได้เลย ไหน พ่อทำไมไม่ถ่ายรูปไว้ให้หน่อย
น้ำเสก
ครับต้องหนู
ฮะ
เราเราพ่อถ่ายรูป
มีความ อร่อยไหม
อ่าปอนปอน โอ้ย
ไม่ทันใจ
โอเค
ทำไมไม่พูดเลยอ่ะ โอ้ ขายใบตัวนี้
<laughs>
ใจเย็นนะ
ครับเนี่ยบ้านสวนพามา ให้อาหารช้างนะครับ พอดีพี่เอกับพี่เก่ง มาจากกรุงเทพ ให้พ่อเสกนะครับ วันนี้ครับ
โอ้ยหมดแล้วลูก
เนี่ยครับ
กินก่อนกินก่อน
พาลูกๆมาทำบุญ กับ
ผมเลี้ยงช้างแต่เช้าเลยครับวันนี้
ทำบุญเลี้ยงช้างแต่เช้าวันนี้ครับ
ใช่
เพราะว่าช่วงสายๆเนี่ยแปดโมงปู่เหมาต้อง
ปีหน้าจะได้งานช้างเนาะ
ต้องไปที่อื่น
เออ จะได้งานใหญ่ๆ
เออเราก็ต้องรีบรีบมาครับ ก่อนที่
วันนี้มีงานนะครับ
มีงานครับ
อ่ะอ่ะ
เนี่ยครับพ่อเสกกำลัง
เอาอีกเอาอีกเหรอ
กินก่อนกินก่อน
ลูกๆป้อนกล้วยครับ
กินก่อน
ป้อนกล้วยพ่อเสก
อันนี้เข้าไป ลองล้นไม้ล้นมือเหรอ
สวัสดีตอนเช้าครับวันส่งท้าย
ส่งท้ายปีใหม่
ครับ วันนี้ส่งท้ายแล้วปีเก่าจะหมดแล้วนี่
ท้ายปีเก่า ครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วตอนนี้นับชั่วโมงแล้ว
ครับนับย้อนหลังแล้วครับตอนนี้ครับ
เออพอดี ยังไม่ได้ถาม ไอ้เจ้าของสวนเลยเห็นรถทะเบียนมันเหมือนกับลอตเตอรี่เออเหมือนกับไอ้นี่รางวัลเมื่อวานนะได้ไหมนี่
ไม่ได้ซื้อเลยครับ
คันไหนคะคันดำเหรอ
คันดำเนี่ยคันที่
ได้
อ๋อ
จอดเนี่ย
ไม่มีดวงเลยคุณลุง
หมดแล้วหนุ่มเสก
อ่า
หมดแล้ว
นั่นไง
หมดแล้ว
ไม่มาตอนเช้าเห็นเลยว่าสงสัย
อ้าวเหรอคะโอ้
ไปออกมาจากบ้านมาไปดูรถก็เลยเอ้าสงสัยเขา เมื่อวานได้รางวัลแล้วว่านี่
เขาบอกซื้อทุกงวดงวดนี้ไม่ได้ซื้อ ดวง
เอาครับ
หมดเลย
นั่งอธิษฐานเลยครับอธิษฐาน
ครับโอเคครับ
อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลตัวเองวันนี้จะมาทำการหนุนดวงเสริมบารมีเปิดโชคเปิดลาภในการลอดท้องช้างนะครับ
พ่อ
ครับวันนี้นะครับ เจ้าของสวนมาเองเลยนะเนี่ย เจ้าของบ้านเดิมของตูลูนะครับวันนี้ท่านมาเสริมดวงเสริมบารมีลูกสาวก็ทำงาน นะครับ งานดี งานได้ช่วยคนด้วยได้บุญเยอะ เป็นหมอนี่ถือว่าไม่ธรรมดา มาได้รับแสงมาเลยเนอะ
อืม
นี่ครับ นะอีกทีหนึ่งเด้อ ไม่ต้องนั่งก็ได้ อ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยหนุทอประกำตรวจประกำตรวจมาสุกตรวจมามีตรวจมาพลามาแก้วมานุยมามา มามากมามามาเต้ามาเจียงกุบายเจียงกำลวงเจียง มาสดำมาเสดียงมามะมาจาตั้งประกำหลวงประกำสุกประกำแต่ตั้งจะทีจะทานตั้งจะบ้านจะเมืองจะป่าจะเขาจะนองครองบึงสีศักดิ์สิทธิ์ที่พิสากุณาอาณาจักรบริเวณบันเนเด้อ ขอเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลขอบารมีพระครูประกรรมขอบารมีองค์เทพผู้ดูแลพญาคชสารขอบารมีพญาคชสาร จงมาอ่านหนุนนำคำชูนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อการงานขอให้ก้าวหน้าการค้าขอให้ก้าวไกลหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการ สาธุขอพญาอาขอบารมีพญาคชสารจงมาบังเกิดเป็นแก้วจับพันธลังสีบารมีแวดล้อมล้อมโลกจักรวาลตัวตนอนัตตาให้ได้เกิดมาเป็นแก้วกันกับพระเลิกสารพัด เนรมิตสรรพสิ่งประสาทประสิทธิเป็นเงินคำคำแก้วแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาแก้วสาวาสิ่งแก้วแหวนแสนสิ่งแก้วแหวนล้านสิ่งทรัพย์สินสริงคารบริวารพ่องพัมเป็นสมบัติข้าวของ เป็นทรัพย์สินเงินทองเงินทองไหลหลั่งเงินคำไหลมาพอกพูนมากมีหลากหลายมากล้นเจิ่นส่วนกันมาเต็มอึ้งตึ้งอึ้งตึ้งเต็มเยี่ยดาดพาดพื้นมากมีเป็นเสบียงครั้งเก็บ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงลำเลียงส่งในธาตุในขันธ์ร่างกายกายายชีวิตจิตใจแห่งข้าเจ้าทั้งหลายให้สามารถประสบพบและครอบครองมนุษยสมบัติสมบัติสยมนุษย์ อ่าส่วนสามในความสมสมมั่งสมมีสมบูรณ์สมเต็มสมเพียงสมพอสมมาสมให้สมกินสมใช้สมเหลือสมเก็บสมสะสมสมสมจิตสมใจสมจิตจำนง สมจิตประสงค์สมเจตนาสมปรารถนาสมทวนประสงค์สมสำเร็จอุดมจริงโดยเร็วโดยพลันโดยพลันทันทีโดยทีทันใด ดังวาจาตนตัวผู้ข้าทุกเมื่อทุกการเทินสาธุสาธุสาธุ สามรอบ มา มาครับมา เอามาดิขวัญเอ้ยหลอดทองช้างก็ให้หมดเคราะห์หมดโศกก็ให้หมดโรคหมดภัยเด้อ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอยู่ในเนื้ออยู่ในตัวอยู่ในเนื้ออยู่ในกายนี่ขอให้พญาคชสาร พญาช้างใหญ่ไพศาลจงกำจัดปัดเป่าไปหมดเด้อเคราะห์วันคอยเคลื่อนเคราะห์เดือนคอยนี้เคราะห์ปีคอยหายเด้อ ดับศูนย์หายตั้งแต่วันนี้เด้อนะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ สัพพเคราะห์ทั้งมวลขอให้ศูนย์ไปด้วยนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้มีโชคมีลาภขอให้มีโชคมีชัยขอให้มีความสุขกายสบายใจเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเด้อสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปกับปีเก่าเด้อ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อปีใหม่นี้เด้อขอให้เฮงๆขอให้รวยๆเฮงตลอดปีขอให้ดวงดีตลอดไปเด้ออ่ะสาธุสาธุ จะนั่งงานถ่ายรูปไหม
ขอบคุณค่ะ
จะนั่งงานช้างถ่ายรูปไหม
ค่ะ ค่ะ
ไหนพ่อไปจับกล้องให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ <laughs> ถ่ายให้ก็ขึ้นพร้อมกันเลยก็ได้ถ่ายคู่
โอ้
เออ
เขาสามารถขึ้นได้ทั้งสองคนเลยเหรอคะ
ได้
ว้าว
ติดดินหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซักเอาเนาะ
ฮัลโหล
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกำลังสิถ่ายรูป
อ่ะไป
ไปได้
เข้าไปหา
มาครับมาเอากล้อง
เลยใช่ไหม
ตาเลย
เอากล้องให้ให้พ่อถ่ายให้
อืม
หรือพ่อจะถ่ายกล้องนั้นเลยใช่ไหม
ไว้นี่ก็ได้
ห้องนู้นก็ได้ลูกมาเออ
สองกล้องก็ได้แล้วแต่
มาคนละข้างก่อน
ลองกล้องเลยก็ได้นะ
อ่ะ
ถ่ายวิดีโอนะ
ของหนูถ่ายรูปนิ่งนะจ๊ะ
จะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายรูปนิ่งด้วย
เอาคนเดียวก่อนก็ได้ยกมือก่อนยกมือไปก่อนเป็นการขอขมานะคนเดียวก่อนก็ได้กินให้ล้างที่ไหน เหมือนเหมือนที่เหมือน
หลังอย่างเงี้ยเหรอคะ
เหมือนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ครับโทษนะครับเนี่ยจับนี่ฝั่งนี้อ่ะ
ไอ้ตัวนี้วิดีโอใช่ไหม
คนเดียว
กล้องกล้อง
สูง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 เลย
โอ้
สูงสูงสูงอ่ะ
โห
เก่ง
อ่าค่อยๆลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวลง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมา
เก่งจัง
หนูไป
ขึ้นสองคนก่อนก็ได้
อ่ะขึ้นสองคนกันนะ
นะครับยกมือเข้ามาก่อน ทีนี้มือจับมาทางนี้ จับมาทางนี้นี่ทางนี้ เอามือไปข้างหลังให้มือยาวก่อนแล้วจับงา
อ่า อ่า
เข้าไปพอดีแล้วใช่ไหม
อ่านั่งให้ดีๆนะ
อ่ะแล้วอ่ะ ตรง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 ได้ไหม
นั่งนั่งนั่งตัวตรงเดี๋ยวหล่น
อ่ะ ไม่หล่นครับไม่หล่น
เก่งมาก
โอ้แข็งแรงมากอ่ะ
อ่ะยกหน่อยลูกยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
หนักไหม
อ่าค่อยๆลง เอาคนเดียวไหมคนเดียวไหม
แรงจัง
อ่า
คนเดียว
ได้ค่ะพ่อ
พี่แอนนั่งคนเดียว
คนเดียวมาทางนี้มา
เก่งไทยนี่หรอก
<laughs>
จะรู้ภาพอะไร
มา ทางนี้ก็ได้ครับ อ่ะลูกอ่ะสูง
คนเดียวยกสูงมาก
อ่ะยกไว้ชูงวงด้วยลูกชูงวงด้วยชูงวงด้วยชูงวงด้วยสูงสูงสูง
มองกล้องนาย โอเค โอ
สูง
เอ้อ
เก่งจังเล
สูง
ย
อ่าค่อย
โอเค
เก่งจังเลย
ๆเอาแบบคนหนึ่งนั่งแล้วคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนะ
เออ
อะไรนะคะคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งยืน
ใช่คนหนึ่งนั่งอยู่บนงานแล้วก็คนคือ อ่าถ้าเมื่อก่อนนี้เคยทำงานอยู่ที่
มานั่งไหม
ปางช้าง
อ่า
เออไป
คือจะ คนเกาหลีคนญี่ปุ่นนี่ก็ชอบมากเลยนะ
แล้ว
อ่าอ่ะ ทางทางนี้
เก่งเก่งนั่งเดี๋ยวให้พี่เอยืนข้างหน้า
ให้หนูนั่งเหรอคะ เอ๊ะเขากล้ายืนหรือเปล่า
เอามือกอดคอกันไปทางโน้น
อ่า
<laughs> นี่คือเกาหลีก็ชอบมากนะฮะ
อ๋อเกาหลีไปแล้ว
อ่าบนสูงลุกชูงวงด้วยชูงวงด้วยบนสูงลุกชูงวงชูงวงชูงวงก่อนชูงวงก่อนชูงวงก่อนไม่ต้องยกสูงชูงวงด้วยชูงวงด้วย อ่ะ
เอ
เดี๋ยวเรามองกล้องหน่อย
อเก่งมากพอเสกเก่งมากเลย
อ่าค่อยๆล
โอเค
ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละ
ครับอ่าให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เช่นกันค่ะ
พ่อไม่เอาเหรอ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> พ่อไม่เป็นไร
อ่าพ่อให้พ่อถ่าย ถ่ายไหม
<laughs> เรานั่งตูลูไม่ได้นั่งง่ายนะ
ถ่ายไหมก่อน ไม่ถ่ายเอามาเดินอ่า
ครับ
<laughs> อ่ามาถึงแล้วเอา
ไปถ่ายกันอ่าไปนู่นเลย
เอา เอาอย่างนั้นเอาเอาหน่อย
ถ่ายอ่าอ่า
มันเป็นการหนุนดวงตัวเองด้วยด้วยนี่ มันมีอยู่เจ้าหนึ่งเมื่อก่อนนี่เขาทำเขาทำธุรกิจเขาทำไม่สำเร็จเขามานั่งนี่แหละเขาไปทำงานทำที่นี่เขาอู่เขาแบบ
รวยเลยใช่ไหมคะเขาทำให้
ใช่อ่ะ อ่ะลุกสูงเลยสูง อ่ะชูงวงด้วยลุกชูงวงด้วยบนสูงสูงลุกสูง้สูง
โอ
อ่ายกสูงสูงอ่า อ่า
ครับ
หมายถึงมาทำแล้วก็เห้มือนเปิด
โอ ยเก่งมาก
ใช่ครับ
ทางให้ใช่ไหมนี่แหละอยากมา
นี่ คนเขาอยู่อยู่เมืองนอกอ่ะ
ค่ะ
เขาเหลือเชื่อคือเขาไปประสบอุบัติเหตุแล้ว
อุ้ยเราสองคนไม่มีอ่ะไอซี
บอกว่าคือพูดไม่ได้เขาก็เอาชื่อมาให้ก็เลยพาเขารอดรอดแบบเอาแต่ชื่อนามสกุลมารอด
ครับ
แล้วคนหนึ่งอยู่สุรินทร์นี่เนี่ยเขาไปทำงานอยู่ฟินแลนด์พ่อเขาตกต้นไม้หลังหัก หายแบบเขาบอกมันปฏิหารย์
ครับ ครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ
ใช่ครับมันก็ เราต้องมีบุญด้วยนะเป็นคนมีบุญด้วยถ้าเรา
ครับผม
ก็ยังว่าแหละ
คุณลุงมีบุญ
เป็นคนมีบุญด้วย
<laughs> มามาอาศัยให้คุณลุงเปิดบุญให้
มาทีนี้ การงานก็จะได้ก้าวหน้า นี่ก็ก้าวหน้าแล้วแหละคุณพ่อเล่าให้ฟัง ก็ไปหากันเกือบทุกวันมาก่อนแต่ช่วงหลังมาไม่ค่อยได้ไป
ขอบคุณมากเลยค่ะ
งานเยอะงานเยอะไม่ค่อยได้ไปเจอกัน
เมตตา
ไม่ค่อยได้ไปนานแล้วได้นี่
<laughs>
มีงานแห่ด้วยอะไรด้วย
เขียนให้เขาอย่างนี้คือ
ไม่คือ
อยู่นานแค่ไหนคะ
อันนี้นานอยู่เพราะว่าถ้าเขาจะออกเราก็ถ้าเจ้าภาพก็อยากได้เราก็มาเพิ่มสีเอาอีก
หมายถึงว่า
สีเพิ่ม เป็นสีสีน้ำ
ค่ะ
ถ้าล้างออกก็ให้ไปถูต้นไม้ก็ออกหมดเลย
อืม
ออกไวแต่ถ้าเราไม่ไม่ถูต้นไม้ก็จะอยู่ได้หลายวันอยู่
ก็เขาก็ไม่ต้องมามาเขียนใหม่บ่อยๆอ๋อไม่สวยใช่ไหม
เขียนแต่ว่าตรงไหนที่สีมันจืดมันจืดจางแล้วก็เอาสีมาเพิ่ม
เออว่าไง
ไม่พาแม่มาด้วย
นั่นน่ะสิเขาไอ้นี่กัน
มะเขือเทศเราบอก
ตอนแรกเกรงใจแต่เช้า แต่ก็อยากเจอเขา
ไม่เราธรรมดาตื่นแต่เช้ามากมีวันนี้แหละสาย
อ่า
เอา
ก็ไม่สายหรอกแต่พอดียังดูนั่นดูนี่อยู่
เออ
พักใช่ไหมคะ
พอดีก็เลย
แล้ววันนี้งานที่เขาไปเขาไปทำอะไร
ไปแห่ ตาตั้งตาตั้งเกี่ยวกับวัดของพระ ตาตั้งวัด ว่าเมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์ที่นี่เป็นวัดเขาก็เลยเอาช้างไปแห่
โอ้ ไปไปกี่เชือกคะ
วันก่อนนี่ไป ไปสามครับวันนี้ วันก่อนไปอยู่ลมสักนี่
โอ้ไปถึงนู่นเลยเหรอ
เข้ากับบ้านนี่ไปลานค้านี่เลยนี่ ไปสามเชือก ไปลมสัก ไม่พวกก็ไปถึงจังหวัดน่านจังหวัดอะไรนู่นเลย ครับ ปีที่แล้วก็ไปอยู่ไปลำปาง
อืม
นั่นเขาขึ้นบ้านเขาไปให้ไปเดินในบ้านเขาเฉยๆไม่ได้ทำอะไรไปเดินในหมู่บ้านเดินในบ้านเจ้าภาพ
แค่นั้น
แล้วก็เดินรอบหมู่บ้านเขา
เขาจัดงานอะไรคะ
ก็ไม่ได้มีงานแต่เขาอยากให้ช้างไปเดินในหมู่บ้านเขา
อ๋อ จ้างช้างไปเดินไม่มีเหตุผล
ใช่ ไม่มีเหตุผล
คนรวยคนรวยด้วย
คือเขาต้องคิดอะไรแล้วล่ะ
<laughs>
ถือถือเป็นขาตั้งกล้อง
รู้ว่าลืมไว้ตรงไหน
หายังไม่เจอครับผมนี่สวัสดีครับ
หาไม่เจอ
ครับ
ค่ะ
นี่คุณหมอมาจากกรุงเทพนะครับเป็นลูกสาวของเจ้าของสวนเลยนะนี่ บ้านบ้านสวนเกษตรศิลป์นะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมถึงบ้านเลยมาแต่เช้าเลย
ครับ ครับ
ผมนอนยังไม่ตื่นเลยมาท่านมาปลุกแล้ว
กลัวไปธุระก่อนเลยก็เลยไม่ได้ทำบุญ
เออขอบคุณมากมายนะครับวันนี้ก็มาทำการหนุนดวงเสริมบารมีด้วยเปิดโชคเปิดลาภนะครับในการลอดท้องช้างแล้วก็นั่งงา นะครับหนุนดวงนะครับ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะขอให้มีความสุขนะครับ คนเราถ้าสุขภาพแข็งแรงอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเนาะ <laughs> เหลืออยู่แต่สุขภาพนี่แหละ <laughs> ถ้าสุขภาพดีอะไรก็ดีหมดนะครับ
เสื่อมไปตามวัย
ครับเนาะมันก็อย่างว่า ครับขอบคุณมากมายนะครับวันนี้จะจะกลับกรุงเทพแล้วเนาะ
ครับครับ
กลับแล้วค่ะ
ครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะนะครับเดินทางปลอดภัยขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบารมีพญาโคชสารบารมีพระครูประกรรมคุ้มครองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอ หยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทาย มาให้กำลังใจนะครับให้พรปีใหม่นะครับก็ขอพรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐจงย้อนกลับไปบังเกิดกับทุกท่านทุกคนนะครับพร้อมครอบครัวและกัลยาณมิตรที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
งั้นก็